มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ หกสิบ นะคะ มีเงินเข้ามีเงินอะไรบ้างกดเงินสดได้ไหม ในคลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดค่ะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tv4Thai มาพบกับปุ้ยเช่นเคยนะคะ ห่างหายกันไปนาน วันนี้อยากมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย ถามว่าเอ๊ะเดือนมิถุนายังมีเงินเข้าไหม ตอบเลยนะคะ ยังมีเข้าสิทธิเหมือนเดิมทั้ง หก สิทธิ์เลยนะคะ หก สิทธิ์ตรงนี้นะคะ สิทธิ์ที่ได้รับกันประจำเลยก็คือในวันทุกวันที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งมิถุนายนเนี่ย ก็จะมีเงินวงเงินเข้านะคะ สองร้อยถึงสามร้อย บาท อย่างนี้ยังได้อยู่นะคะ แล้วก็ต้องใช้กับร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ตรงนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ สำหรับรายการแรกนะคะ รายการที่สองเลยนะคะ ก็คือค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ ตรงนี้ก็คือผู้ที่ถือบัตรจะได้รับ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ตรงนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถรูดบัตรหักค่าใช้จ่ายได้ทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถบขส โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ตรงนี้สามารถใช้สิทธิ์ของท่านได้เลย มาดูรายการที่สามกันเลยนะคะ ก็คือส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มค่ะ ตรงเนี้ยจะได้รับ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ ตรงเนี้ยซึ่งต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ สิทธิตรงนี้ สี่สิบห้า นะคะ ก็คือเงินเข้า มาดูรายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะคะ ตรงนี้ก็คือในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย นอกจากตรงเนี้ยรัฐบาลนะคะ ครม.นะคะ เขามีมติอนุมัติขยายระยะเวลาโครงการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยออกไปต่อ หนึ่ง ปีนะคะ โดยตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ตรงเนี้ยได้กันยาวไปถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยมีสิทธิ์จะได้รับก็คือส่วนลดค่าน้ำประปาตรงนี้นะคะ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ก็คือค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ซึ่งจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ แล้วก็ชำระเงินไปก่อน หลังจากนั้นระบบบันทึกข้อมูลแล้วเขาก็จะโอนเงินกลับมาให้ท่านในวันที่ สิบแปด มิถุนายนรายการที่ห้า เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ ตรงเนี้ยก็คือ สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ก็จ่ายเงินไปก่อนเช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวไงเขาก็จะโอนเงินคืนกลับมาให้ท่านในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เงินตรงนี้ไม่สามารถกด ก็คือท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ก็อย่าลืมอย่าใช้เกินนะคะ เกิน สองร้อยสามสิบ บาท ท่านต้องจ่ายเอง แล้วก็ทั้งค่าน้ำทั้งค่าไฟนะคะ อย่าลืมต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ เพื่อจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ค่ะมาดูรายการสุดท้ายกันเลย รายการที่หกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย ก็เป็นเงินเบี้ยผู้พิการเพิ่มนะคะ สองร้อย บาทต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือนเนี่ย ในทำให้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนตรงนี้นะคะ ซึ่ง เงินจำนวนนี้ท่านสามารถกดออกมามาเป็นเงินสดได้นะคะ โดยมาตรการนี้มีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เนี่ยเป็นเงินมติความเห็นชอบที่เขาได้ช่วยเหลือสำหรับเงินช่วยเหลือทั้งหมด หก รายการนะคะ ขณะนี้โครงการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สามเนี่ยหนึ่งในมาตรการที่คณะรัฐมนตรีนะคะ ครม.มีมติเห็นชอบมาตรการการช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยในระยะเร่งด่วน โดยเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยโดยจะเพิ่มค่าครองชีพให้กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ อีกเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด หก เดือนนะคะ ซึ่งจะเริ่มเติมเงินเข้าบัตรตั้งแต่กรกฎาคมนะคะ จนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ก็เป็นข่าวดีๆอีกข่าวหนึ่งสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามช่องปุ้ยด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆก่อนใครค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วมาเจอกันในคลิปถัดไป อยากให้ปุ้ยทำเรื่องอะไรเขียนใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงปุ้ยจะมาแจ้งข่าวสารให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ